นี่นั่นเลย
สวัสดีครับ วันนี้ น้องข้าวปลายนะครับ อายุ7 ขวบ ฟันกำลัง
6 ขวบ
เอา6 ขวบเลย จะถอนฟัน นี่คุณทันตแพทย์เป็น
แม่หนูเกี่ขวบแล้ว
ที่เป็นคุณแม่
6 ขวบ เอาอย่าเอานี้มาเอาหนูต้องเอาปากไอ้ดี
ยาลิ้นยาลิ้น
เห็นไหมแม่บอกว่าเชือกมันใหญ่ไปมันหลุด
ออกสองซี่เลย
เรามีพี่ชายเขานะครับคนนี้
อย่าเอาลิ้นมาดัน
ถอนหมดปากแล้วอ้าไปนั่นแหละ
ยิงอาย
ซีสุดท้าย
ยิงอาย
อย่าก้มตามเงยหน้าขึ้นเงยขึ้น
อยากกินอะไร
ไงนะ
ยังเงยขึ้นกลืนได้เลย เงยหน้าขึ้นนั่นเห็นบอก
อยากให้หอย
ยัง
น่าจะรุดไว้แห้ง
จะบอกก่อนมันไม่นี่เชือกมัน ใหญ่ไป
ดึงดึงดึงเอาอย่าอ้าปากมันลูกอ้าปากไว้
ถ้ามีใครอยากดูอีกเข้ามาดูในเว็บไซต์
อ้าปากยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
Google น้องเข้าไปถอนฟันนะครับถ้าอยากดูเข้าไปชมได้
ค่ะเงยหน้าขึ้นค่ะกลืนน้ำลายได้เลยค่ะ
ถ้าอยากชมนะที่ของปั้นเข้ามาดูน้องเข้าปั้นนะครับ ลาก่อนครับ
อยากกินอีกอ่ะ
ขอบคุณครับที่จะมาดูกรุณาตั้งใจและชมให้ดีๆนะครับ
ตอนหนูไปโรงเรียนหนูยกแรงกว่าอีก
จ้าจ้า
ก็จะเข้าไปดู www ต้นสัก
งั้นจังอ่ะ
ยังไม่แน่นเลยยังเห็น ยังไม่แน่นมันยังเป็น
ปวดฟันอ่ะ
รูอยู่เชือกมันเป็น รูอยู่ เดี๋ยวแม่จะบอกถ้าพร้อมแม่จะถึงจะดึงยกเอามือออกแล้วก็อ้าปาก อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่แน่นให้แม่นั่น ไหนดูแม่ดูมันแน่นหรือยัง อ้าปากอ้าปากค่ะ
เงยขึ้นสิลูก
ขอดูในนี้ดีกว่าดูของจริงมันเสียว
เสียเลยหรอก
เขาฟันหรือโดนถีบเขาฟัน
ดูตรงนี้สว่างกว่าเยอะเลย ดูด้วย
ไหนอ้าสิคะ อ้า ฟันแท้ขึ้นแล้วหนู
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วทั้งสองซี่เลยเหรอ
ขึ้นสองซี่เลย
ค้อนชวนคุย
วันนี้ฝนก็ตกพรำๆนะครับบรรยากาศได้มากเลย
ให้อะไรอ่ะ อ่ะ งาน พอเอาน้ำ
ฟันออก
เอาละ
มาให้น้องบ้วนปากเร็ว
น้ำมาแล้ว
ปากแล้วเร็ว เอาอมน้ำเกลือลูกอมน้ำเกลือ
<laughs>
น้ำเกลือจ้ะอมอมอมเร็วๆอมบ้วนปาก
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมครับก๊อกเลยครับ
ไปคายไปคายแล้วอมใหม่เร็ว บ้วนออกแล้วอมใหม่
ป่าแล้วอยู่เลยครับเดี๋ยวไม่เสียว
นี่ไง
ลงห้องน้ำลงห้องน้ำนี่หลังคาลูกหลังคาหลังคา
ท่านี้นี่
นี่หลังคานี่ นี่นี่นี่บ้วนลงไปเลยหลังคา เอ้าเอ๊บอกว่าให้บ้วนลงไปนู้นเอาเอาเอาใหม่อม
โอ้เสียวมากเลยอ่ะ <laughs> อย่ามาติด
อย่าเพิ่งบ้วนเก็บไว้ก่อนเอาป้าที่ชู่มา
อยู่ใสเหรอ เจอแล้วฮะ